นี่กำลัง วางท่อนะครับ
สวยงามพระราม2
ตามนี้เลยนะครับตามสัตว์นี้เลยเนาะ ทีมงานช่างเบิร์ดครับก็รับประกันขนาดนี้แล้วเนี่ย เห็นไหม แต่ท่อพักน้ำ หรือบ่อเกิดแล้วครับ ทำให้ได้มาตรฐานทุกอย่างเลย ทีมงานช่างเบิร์ดของเรานี่แหละรับรองว่าจะได้ทุกคนนะครับ ส่วนท่อระบายน้ำมันมา ตอนนี้ก็ได้มาทำการ ปรับปรุงที่ดินของ ร้าน อัดฉีดล้างอัดฉีดนะครับที่ตรงพระรามเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับ เซเว่นของเรานี่เอง โอเคนะครับ มีประสบการณ์ทุกคนนะครับช่างเรามีผมคนเดียวครับ เด็กฝึกงาน ไม่ใช่เด็กนะครับ
ซื้อบ่ต้องอยู่ปานใดดอก
แก่ฝึกงาน <laughs> ครับก็หยอกกันไปนะครับ ปั๊บ ยูไปสักงุ้นยูไปสักงุ้นหน่อยยูไปหน่อย เดี๋ยววันนี้น้องแพรรับ เหมาคนเดียวเลย ทั้งขุดทั้งวาง
เบิดแล้วบ่ บ่เลย
ผมเหมือน ไม่สบายใจเลยเหมือนคอยมากินแรงเขาอย่างนั้นแหละ แต่คุยกับลูกพี่ก็เขาจะว่าเอาอีก ยังไม่ถึงงานเรานะครับ ยังไม่ถึงหน้าที่เรา